จัดงานประจำปีทุกปีวันที่ 17 ตุลาคมนะครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องตำรวจทุกคนครับ ให้ช่วยกันทำงาน เรามีภาระหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ แล้วก็ขอให้ มุ่งเน้นดูแลความสงบสุขของพี่น้องประชาชน เราพยายามที่จะทำงานให้เกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาให้ประชาชนไว้ใจเรานะครับ ผมเข้าใจดีว่าทุกท่านเหนื่อยครับ แต่ขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทำหน้าที่ที่เราควรทำครับ เพื่อพี่น้องประชาชนครับสำหรับ พี่น้องประชาชนครับ ผมคิดว่า ถึงแม้ว่าผมจะเป็นผู้นำองค์กรนี้ แต่ผมก็จะ ผลักดันให้การทำงานของเราเนี่ย ดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด ก็ขอโอกาสให้ข้าราชการตำรวจได้ทำงานนะครับข้าราชการตำรวจคนใดที่ประพฤติไม่ดีไม่ชอบ ผมถ้าพบหลักฐานเมื่อไหร่ผมก็คงดำเนินการทางวินัยทันทีนะครับ ส่วนตำรวจที่ดีๆ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนช่วยกันส่งเสริม ยกย่องเชิดชูเขาจะได้มีกำลังใจในการทำงานครับ